538
มันบ่ออก
มันบ่ออก มันบ่ออกยังพ่อใหญ่
มันบ่ออก373ขอให้ลูกหลานขอให้คำขอให้คูณขอให้ลาภขอให้รวย
สาธุสาธุ สาธุ
ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์เด้อขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง
สาธุ
อยากได้เงินก็ให้ได้เงินไหลน่องเด้ออยากได้ทองก็ให้ได้ทองไหลมาให้ไหลมาแห้งปั้นน้ำแกงให้ไหลมาลังเข่าให้เตรียมบ้านให้ล้นเหลือ
แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ บัก73นี่ว่าขันมันอยู่เลยจับได้ฝันว่าได้จับป้าอย่างดีเนาะพ่อใหญ่
เออ
ว่าถ้าว่าได้จับป้าเราก็ว่ามันออกแล้วพ่อใหญ่ว่าแม่นบ่ ถ้าว่าได้จับป้าแล้วเมียนมันเลยแล้วซื้อมันเลยแล้ว
มึงใจเจ้าของกล้าซื้อหลายอยู่เพียง
ว่าเบิ่งแต่ว่าพ่อใหญ่ว่ามั่นใจ
เออ
มั่นใจเลยเรามั่นใจหลีกเราเลยเด้
กล้าซื้อ เออว่า
ใจเลยว่าพ่อใหญ่
ซื้อผู้แลกรุงเทพพุ่น
กรุงเทพโทรซื้อกรุงเทพเลยพ่อใหญ่ว่าโทรมันซื้อกรุงเทพเลย
เออ กับนี้อันนั้นเขา
กรุงเทพยังมาอันแอนกันอีกยังมา
เออบ่นี่อันนี้มหาอะไรก็
ครับ
มันก็โทษซื้อ ให้หลานทำงานอยู่พุ่นน่ะ
โอ้ให้ร้านทำงานอยู่กรุงเทพซื้อให้เลย
เออบ่ให้เขาโทรบอก
ครับ
เจ้าเงินสิพาเงินไปทีหลังบัดนี้พาเงินไปนี่ละอันนั้นไปก็
อ๋อ เออ
อันนั้น
มาอันแอนกันอีกเรามายังก่อนมาล็อกมันจะหายตรงที่
เออ มัน เออมันนี่ พอดี อัน หมอพอเลื่อนหมอก็อันนั้นพากันเงินหมอก็ถือไปหลายเลยอยู่เลยหมอเขาก็หลอกคือกัน
ครับ อ๋อซื้อ เขาล็อกเสยเลย
เออเออเออเขาก็หลอกเสียเลยเมื่อว่า
เออ เออ
ว่าพอในอันนั้น โทรไปสายเบื้องบัดสัน
อืม
มานี่มันว่า อันเลขพอในซื้อกับเลขผมซื้อนี่เขาหลอกมันว่า
อืมเขาล็อก
เออหมอพอ เพิ่นนี่นะ
ครับ
เออมันว่าอันพอใน เลขพอในกับเลขผมซื้อนี่เขาหลอก
อืม
ของผมเขาก็หลอกคือกันหมอว่า
อืมอืม
หมอก็ซื้ออันนั้น73คือกัน
อืมอืมอืม
เออ หมอว่าเขาหลอกหมอว่า
เขาล็อกเลย
เออหมอว่าเขาหลอก
เออ
มานี่3 มื้อพี่เด้จังเลขยังออกมานี่ก็เลยว่าอันนั้นที่โทร
อ๋อ
ไปบอกอันนี้มาทิดก็น่าว่าเหตุใจไหนสิหูเลขโทรเนาะ
อืม ครับ
ว่าสิมาบ้านนี้
เหียนเธอเหรอเนาะพ่อใหญ่
เออเออบ้านนี้ บัดมามือเบ้อเสียออกเสียแล้วบ้านนี้
อืมอืม
เลขนี่ เขาว่าเขาอันเออเขาว่าเออเขาอันเขาว่าถือจ่ายบาทละ 30 เลย
เขาอันอีก เออเออ
ได้3 มื้อแล้วมื้อสามบ่ออกก็คือถึงมา
อืม มาอั้นมาล็อกกัน
ว่าใจจังได๋ว่าจ่ายบาท30จังได
อืม อืม
เขาว่าอัน
เขาว่าอั้น
เขาว่าอันนี้เลขอันนั้น373
บ่มาล็อกของกันอีก
3337ในบ้านนี่เลยเขาว่าโลก
มาล็อกอีกมาล็อกของกันอีก
คัน เขามาบอกอยู่บ้านในบ้านนี่ตัวนี้
บ่
เลขอัน
อั้น
เลขอันนี่มาบอกอยู่บ้านเลขล็อกเขาบอกอยู่กรุงเทพ
อ๋อ มาล็อกของกันอยู่กรุงเทพ
เขาลองอยู่กรุงเทพ
คนกรุงเทพคนกรุงเทพแล้วเขาออกอยู่กรุงเทพเนาะพ่อใหญ่
ให้ออกอยู่กรุงเทพเขาลองอยู่กรุงเทพ
เขาล็อกอยู่กรุงเทพเลย
แต่ว่าเลขอันมันมาอันอยู่บ้าน
อันอยู่บ้านเฮาบ่เสียใจทอ มันล็อกเลยบ่พ่อใหญ่
เลขอันก็บ่เสียใจเขามันหลอก
บ่
ขันมันหลอกแล้วมันบอก
ถ้ามันล็อกแล้วมันบ่ออก
ขันอันนี่ก็ยังว่ามัน
มันสิพอออกแน่
กันก็มันก็ถึงมาพ่อได้ตัว
เออ
มันก็ว่าสิจ่ายบาทละอันนั้น 30ขันบาท30เฮาสิถอนเฮา
เออ เออ
ไอ้เนาะอันนั้น ที่เลยอันนั้น
ครับ
เขาเสียเป็นล้านๆผู้ใดคันนั้นมันออกเลขดังนี่
ถ้าบ่ล็อกของกันนี่เสียเป็นล้านล้านเลยเสียหลายล้านเลย้
โอ ยเสียเป็นล้านๆนี่แหล้ว
เอ
มันคนซื้อหลาย
อ คนซื้อหลายเลยพ่อใหญ่คนซื้อหลาย
บ้านนี่เขาก็จ้างแน่
เออ
เป็นล้านมันก็สิบ่เสียหลายตัว
บ่มันมาล็อกไอ้ที่สำคัญเนี่ย
คันมันออกเลขอันนั้นอื่นนั่นมันก็เสียหน่อยที่มันบ่แม่นเลขเขาซื้อดัง
ครับอืม
เขาก็ซื้อหน่อย
จ้ะ
มัน เพียงว่ามันถือมันก็ได้จ่ายน้อย
เออถือว่าถือก็ใจหน่อย
คือเลขเขาจ้างเราเนี่ยมัน
มัน
คันมันออกมานี่มัน หาเงินจ่ายยาก
หาเงินจ่ายยากจ้างล็อกดีกว่า
จ้าง
จ้างล็อกดีกว่าดีกว่าปล่อยมันออกมันสิว่าพ่อใหญ่เนาะ
จ้าง บัดนี้มันมาเลขอันนี้มันยัง
อืม
มันเสียมันก็บ่เสียหลายเด้เขาว่ามันถือมามันสิจ่ายบาทละ 30 แต่ว่าเลขล็อกนี่ที่มัน
ครับ เออ เออ อืม
จ้างแห้ง
ดังแห้งโพด ล็อกเลขพ่อใหญ่
เลขล็อกไว้บ่ให้ออกนี่
เออ
มาก็ยังสิได้อยู่บาทละ30
เออแต่มาล็อกของกัน
เลขล็อกนี่ยาย ไอ้คนสิมากับที่นี่หน้ามือนั่น
ครับ
หมอก็ยังว่าอยู่คน
อืม
อยู่ใกล้ๆกันยังบ่
ครับครับอยู่ใกล้กันครับ
หมอก็ยังบอกอยู่ว่าย่านใจเลขล็อกเหรอหมอว่า
เอออยากจะมาล็อกของกันล่ะ
หมอว่าย่านใจเลขล็อกหมอว่า
เออ อืม
เพราะว่า มันนี่พันถึงแล้วก็ว่ามาจากแต่โดนๆผมก็ยังไข้ได้เนาะ
ครับ
พ่อสิบ่ได้ซื้อนะ
ครับ
เขาว่าเลขอันก็ให้ว่าอันมาจากแต่หลายๆมือไงแล้วคนซื้อมา
อืม
ได้ สองมือมือสามออกไม่ว่า
มาอันอันเอ็นกันอีก
อัน เลขอันใจ
มาหลอกกันอีกอันยังบ่เสียใจอีก
เออ เออ
บ่เสียใจโทรมาหลอกเลขกัน
เออ
นอกพ่อใหญ่
โอ้ยเลขหลอกที่เสียใจ
เลขล็อกแล้วมาเสียใจเลย
เลขอันนี้ก็ยังว่าที่บาทละ30อยู่
ครับทายโดยเลข
นะ
อีหยังเกาะ 3 5 3 8 5
538มันบ่ออก มันมาออก373
งวดนี้ มันมาออก373 538ฟังดีๆนะครับ538พ่อใหญ่บอกว่ามันบ่ออก มันมาออก73
บ่3 373
โอ้มันมาออก373โอ้ยบอกไปเรื่อยๆล่ะบัดเทื่อนี้ มันสิออกก็ได้ว่า ฟังไหมเด้อครับเด้อฟังไหม พ่อใหญ่บอกว่า538
มันบ่ออก
มันบ่ออก มันบ่ออกยังพ่อใหญ่
มันบ่ออก373
น่ะได้ยินไหมครับได้ยินไหม ได้ยินบ่พ่อใหญ่ว่าวันนึงนี่
อืม
ได้ยินเหรอพ่อใหญ่เขาว่าได้ยินแล้วค่ะ
อ่า
จ้าจ้าจ้า
เออ ไผก็จะได้มันจะคนเนาะไผก็จะซื้อแล้วซื้อซอยก็จะบ่พอ
เออ ไอ้ก็อยากซื้อหมุน เลขออกก็ยุ่งเทพพ่อใหญ่ว่า
เออ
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 คนสื่อมันอยู่บ้านเฮา
เออก็ซื้อมันอยู่บ้านเฮา
ล็อกก็ไม่อยู่ล็อกอยู่พุ่นละ
เออเราจงมองมัน
หมองมันยุ่งเทพพุ่น
เออมองมันอยู่
เออคนอันก็มาอันอยู่บ้านเฮาเลยล่ะ ฮะ
มันบ่จังไดก็จองมือเนาะก็โทรหากันจนคราวเดียว
ครับ
อยู่ไว้ก็โทรหากันจนเห็น
เออขอลองขอลองอย่าล็อกกันเถอะ
เออ
เนาะพ่อใหญ่
โอ้ยย่านใจเล็กหรอก
ย่านจะเหล็กล็อกพ่อใหญ่วะ
เออ
ขอลองเจ้ามือ
เอ
อย่ามาล็อกกันเถอะพ่อใหญ่ย่าน
อย่าน
เออ
เล็กหรอกแต่ว่า เลขอันนี่ก็ย่านแน่อยู่ดอกแต่ว่าหากบ่ย่านแห้ง
เออ
เออ
เลขอันนี่ก็ย่านแน่น้อยๆแต่บ่ย่านแห้งแต่ย่านบักเลขล็อกนี่ล่ะ
เออ บ่น้อยปานใดละ
ฮะ
ก็เนี่ยว่าบาทละ30นี่แหละ ไอ้ก็ คันว่าค่อยก็บ่ค่อยล่ะแห้ง
ครับเออ
อยู่กันนี่แหละ
เออ
เออ
อืม ครับ
เวลาที่ได้มันบ่ได้นี่ที่กอมัน
เออแม่นมันมาล็อกกันนี่แหละจะหายตัวนี้แหละ
เออ อืม
จะหายเหล็กล็อกนี่แหละ
เออ
เปิ้นขึ้นมาเนี่ยจักนิดนึงแล้วแหละ เดี๋ยวให้พ่อใหญ่เราฝันอีกก่อนถ้าฝัน
อ่า
ดีคืองวดที่แล้วเนาะพ่อใหญ่
เออ
แต่ว่างวดที่แล้วว่าฝันว่าได้จับป้ามันอยู่แล้ว
อืม
เนาะ
โอ้ยก็ว่ามันอยู่นะ
ก็ว่ามันอยู่แล้วพ่อใหญ่ว่ายามันอยู่แล้วแหละ ขันอยู่แล้วล่ะถ้าบ่ล็อกของกัน
อืม
เนาะพ่อใหญ่
เออ โอ้ยเขาเฮ็ดจังไดเขาก็เฮ็ดได้ล่ะ
เขาเฮ็ดได้เบิด
โอ้ย คน ในประเทศนี่
เออ
อันใดแต่เครื่องบินเขาก็ยังเอาไปขี่ขึ้นฟ้าได้
เออ เออ
เสียงเขาเทศบ่ได้
อืมแม่น สาธุสาธุ
แม่นางธรณีก็ดีเด้อขอให้พร้อมพับกับปั้นเด้อเสด็จอวยพรให้นายหยังก็
ลูกหลานที่ชมคลิป
ลูกหลาน
อยู่เอาเบิร์ดสุคนเลยล่ะเอา FC คนสุรินทร์ทีวีคนสุรินทร์ทีวีนายคนสุรินทร์ทีวี
มา
ครับผมพ่อใหญ่ คนสุรินทร์ทีวีครับพ่อใหญ่
มา
ครับ
เด้อบ้านนี้เด้อ
ครับ
คันมีคอกะยามาผ่านมีม่านกะยามาไก่เด้อเจ็บปวดไข้ถอยห่างหนีใกล้ๆเด้อ
สาธุสาธุ
ขอให้ลูกหลานนี่
สาธุสาธุ
ขอให้หายคอหายโศกหายโรคหายไข้หายคอขีดเสียเนียดจังไรเด้ออย่าพบบัญหารอย่าพานันหาให้อยู่สมเย็นมีสุขอันตรายภัยทุกข์ก็อย่าถึงมีมาใกล้เจ็บปวดไข้ถอยห่างหนีใกล้ๆเด้อขอให้ลูกหลาน
สาธุ สาธุสาธุ ร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวยเฮงเฮง
ให้มีอายุยืนยาวมั่นพันปีเป็นขนาดเด้ออย่าเกิดอุบัติเหตุร้ายมาใกล้ยองยามได้บัดนี้ขอให้ลูกหลานขอให้คำขอให้คูณขอให้ลาภขอให้รวย
สาธุสาธุ สาธุสาธุ สาธุ
ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์เด้อขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง
สาธุ
อยากได้เงินก็ให้ได้เงินไหลน่องเด้ออยากได้ทองก็ให้ได้ทองไหลมาให้ไหลมาแห้งปั้นน้ำแกงให้ไหลมาลังเขาให้เตรียมบ้านให้ล้นเหลือเฮือนก็ให้มีเงินแสนแลนเขาบ้านเด้อนั่งอยู่บ้านให้มีเงินล้านแลนเขามือขอให้ลาภขอให้รวยขอให้อยู่สมกินเย็นเด้อขอให้ช่างมาค่าขึ้นความเจ็บก็ยาสูได้ความไข้ก็ยาสูมีขอให้ลูกหลานมีอายุวันนะสุขังพลังให้ยังดีคือเก่าสาธุสาธุสาธุ
สา ธุ
โอมเพียง ขอมีอายุยั่งยืน
สาธุยกมือสาธุทุกคนนะครับสาธุสาธุรวยรวยเฮงเฮง ปังปังทุกคนรวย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 สำเร็จสำเร็จสาธุสาธุ พ่อใหญ่ให้พรเลย
หนึ่งพอใจ
เออ
มีเมียสองสมองแตก
อ๋อ
มีเมียสามม่ามแตก
ครับมีเมียสามม้ามแตก
มีเมียหลายคนยิ่งจนเข้าทุกวัน
โอ้ครับ สาธุ
หันกระเป๋าเฮาจึ้งๆนะ
ครับ
แพทย์ก็หึง
แฟนกระหึง
ถ้ากระเป๋าแป้นแพนก็หนี
แฟนกระหนี
จบลงสิบ่มีพ่อบาทดิ
บ่มีพ่อบาทนี่เขาหนีแท้ๆ
หนีเขาหนีที่มันบ่ได้กิน
หนี แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ